ตั้งกัน สวัสดีค่ะ ให้มันได้เบิดขี้ไฟนะ
อืม
อ่ะพ่อใหญ่แล้วกำลังเฮ็ดขี้ไฟค่ะ บ้านพี่น้องเคยเฮ็ดบ่ค่ะ แล้วกำลังตั้งก่อนก้อนเสาค่ะ นี่คือขี้ไฟค่ะ ยังก็ใหญ่
หอมตั้งเอาเงิน ตั้งอะไรบ่มันหลวด
เอา
มันหลวดดิ
หมอตั้งเบิ่ง ขี้ไฟสมัยโบราณกับพี่น้องเราปั้นก้อนเสาค่ะ ก้อนเสาสามอันค่ะสามก้อนเสาเพิ่นว่า บ้านนี้ใส่ฟืนค่ะพี่น้อง อันนี้สิใส่ฟืน แล้วก็ลังตั้งตั้งก้อนเสา เราปั้นก้อนเสาเราตั้งก้อนเสาไว้
เอาแม่สิเอาฟืนใส่ใส่บ่
เอาฟืนใส่หันแล้ว นาน เอาไงขอว่ามันหลวมอยู่เด่นออกอีกฮะ
คือเฮ็ดดี
ออกอีก เออเราเห็ดท่านแล้ว เราเห็ดอยู่เราท่านแล้ว ไงเราเห็ดขี้ไฟ นี่คือก้อนเสาค่ะสามอันน่ะคือก้อนเสาแต่ตั้งหมอพี่น้อง นั่นละค่ะนั่นละนั่นละจังสั่นละรวมอยู่ไงขอยว่า
สามนาที สามนาที เอาว่าไป
เออพอดีเลยไงขอยว่า พอดีแล้ว โอ้ยก้อนเสาก้อนเสาสามก้อนนี่นะขี้ไฟพี่น้อง ให้มันได้ขี้ไฟเต็ม เออขี้ไฟ แล้วก็เริ่มเห็ด แล้วหรอไง แล้วแล้วแล้วว่ะ เอาไปทาง
ไฟไม่ดัง
เออไฟดังดังไฟได้เลยบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ที่ดังไฟ
ดังไฟอยู่ไปก่อนบ่
เออ
เอา
มันได้สามนาทีสี่นาที
อืม โอ้มันติดแล้วตัวนั้น
ติดจังไหนคะแม่ก็ลองสีดังไฟ
โอ้กำลังสิดัง แม่ก็เอิ้นขี้ไฟบ่
ขี้ไฟขี้ไฟ นี่คือขี้ไฟค่ะพี่น้องบ้านพี่น้องมีบ่ค่ะ
บ่เคยเห็น
บ้านพี่น้องเคยเห็นเด็กน้อยเกิดไม่ใช่รุ่นที่พ่ท่านเคยเห็นดอกเนาะบ่เคยเห็น แต่ว่าสมัย สมัยกันข่อยนี่ถ้าผู้ใดรุ่นข่อยนี่ เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ารุ่นข่อยเด้ ถ้ารุ่นลูกรุ่นหลานเฮานี่บ่เคยเห็นดอก
อ๋อเขาคือเฮ็ดแนวนี้
บ่เคยเห็นก็คือก็สิบอกว่าสมัยสมัยก่อนเฮาบ่ต้องได้ซื้อเตาค่ะพี่น้อง อ่าลูกหลาน บ่ได้ซื้อเตา เพิ่นเฮ็ดเพิ่นปั้นเอาแนวนี้ค่ะพี่น้อง อ่าก็ขนขี้ดินมาขนขี้ดินมา ขนขี้ดินมาก็เอาเอาแป้นเอาไม้ เอาไม้มาตีทั้งข้างค่ะมาตีทั้งข้างหายมาหายมาตีทั้งข้าง หายมาตีทั้งข้างจังซี่ บาดนี้ก็ขนขี้ดินใส่ขนขี้ดินใส่ให้เต็ม ขนขี้ดินใส่ให้เต็มแล้วก็เอาก้อนเสามาตั้ง ก้อนเสาสามอันนี่ครับพี่น้อง ก้อนเสาสามอันนี่เอามาตั้งเลยเอามาตั้งแล้วก็ เฮาสิตั้งหม้อนี้ เนี่ย
คือเฮ็ด
ฟืนโดนใหญ่ปานใดก็เอาใส่ได้พี่น้อง เขาบ่ต้องได้ซื้อเขาบ่ต้องได้ซื้อเตา เนี่ย ใส่ฟืนไปเลยมีฟืนน้ำดงน้ำปลาเพิ่นลากมา อ่า ทอนหน่อยทอนใหญ่ เขาก็เอามาใส่จังซี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดแนวอยากแนวกินหนึ่งเขาวหนึ่งน้ำหุงเขาวหุงน้ำได้เบิดค่ะพี่น้อง ลูกหลานเกิดใหม่สิบ่เคยเห็น เบิ่งเด้อลูกหลานเด้อเนี่ย วิวิวิถีภูมิปัญญาของเอ่อคนโบราณเฮาสมัยก่อน เพิ่นเฮ็ดเอาจังซี่เพิ่นบ่ต้องได้มีได้ซื้อบ่ได้ใส่เงิน บ่ได้ใส่เงินใส่คำสมัยก่อน เพิ่นเฮ็ดเอา เขาเอิ้นขี้ไฟเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องนี่เฮ็ดขี้ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แม่โอเคไป
มันบ่แม่นบ่แม่นเตาห้างอันนี้มันขี้ไฟ
แม่โอเคไป
เอิ้นขี้ไฟมันจักนาทีแล้ว
สี่ห้านาทีแล้ว
โอเคค่ะ ให้มันได้ไปเถอะพี่
เอาไม่สั่น
นี่แหละค่ะขี้ไฟค่ะพี่น้อง ขี้ไฟขี้ไฟสมัยโบราณค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะแบบนี้แหละค่ะ เล็กน้อยรุ่นใหม่ที่บ่เคยเห็น ผู้เฒ่ารุ่นเก่าซ้ำข่อยนี่ก็เคยเห็นเอาเอาให้เพิ่นเต็มเบิ้งเต็มดูนะ เปลี่ยนไปข้างหนึ่งจักหน้อย เอ
ทาง
อมันเป็นเต็มขี้ไฟนั่นน่ะมันเป็นขี้ไฟ ก้อนเสาสามก้อน โอเคค่ะ
ปืนนั่นแก้วออกมาใส่กระสอบใส่กระสอบแก้วมา
เอาไฟ
จังน้อยนี่มันมันมันเหมาะจอบ่ล่ะบ่หวัง
อืม
เหมาะจอปืน ของกูจอคักจอดี โอ้ยจอจะ
เออ นั่งลงมันจังเออนั่งลงมันจังได้งาม ใช่หรอ
อืม
เอาทายไหมกันน่ะ
อืม